สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นรถเก๋งขนาดเล็กน่ารักน่ารักขวัญใจวัยรุ่นอีกแล้วนะฮะมาจากค่าย Mazda นะเร้าใจในสมรรถนะของการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมช่วงล่างแน่นยึดเกาะถนนโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยฮะและที่สำคัญว่ากันว่าประหยัดน้ำมันถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2018 Mazda 2 SkyActiv เบนซิน 1.3 High Connect ไม่ 70,000 มาอีกแล้วนะฮะ Mazda 2 SkyActiv นะฮะ ใครที่เน้นความประหยัดบอกเลยไม่อยากให้พลาดคันนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็น Mazda SkyActiv 2018 เบนซิน 1.3 High Connect ใหม่ 70,000 ซึ่งมีจุดขายในเรื่องของความประหยัดนะฮะที่สูงประหยัดได้ถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ วันนี้เอาตัวรองท็อปมาให้ดู แต่ต้องถือว่าเป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดแล้วนะ กับตัว High Connect นะ รถใหม่ป้ายแดง 620,000 บาท รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ่ะเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวมารีวิวพร้อมกันเลยว่าสภาพจะสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่านะครับ กระจังหน้านะครับมาแบบนี้เลยโลโก้สวยๆนะครับ ด้านในลายคาร์บอนเคฟลาตามสเปคเขาเลย ขอบโครเมียมยังสวยยังใสยังดูดี ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟหน้าใสปิ๊งเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกให้น่ารักน่ารักเล็กๆ แบบนี้สองฝั่งไฟตัดหมอกนะครับ ยังสวยดูดีนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยนะครับ สมบูรณ์ดูดีใช้ได้ มาด้วยสีน้ำเงินเท่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มานะครับ ก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะครับ ออกแดดนี่เห็นประกาย เปล่งปลั่งเงางามโดดเด้งกันเลย อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อย แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะครับ ดูแล้วไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขัดให้ดีกว่า เพราะว่าดูภาพรวมแล้ว สีตอนนี้โอเค ค่อนข้างใส ค่อนข้างเดิม ค่อนข้างเนียนนะครับ ไม่น่าไปยุ่งอะไร กันชนหน้าก็เช่นเดียวกันสะเก็ดหินมีบ้าง รอยขนแมวมีบ้าง แต่ดูแล้วขัดได้นะครับ ขัดไปละกันนะฮะดูแล้วขัดได้นะครับ ท่อนหัวขัดได้นะครับ ปล่อยสีเดิมๆไว้ดีกว่า ไม่ต้องไปทำอะไร ส่วนแถบขวาภาพรวม สีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาดูแล้วก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ แต่จะมีประตูหลังขวาที่ผมว่าสะเก็ดหินเยอะไปหน่อย นะ ดูแล้วรอยใหญ่นะหลายจุดบานนี้เดี๋ยวทำให้ละกันนะสำหรับบานหลังขวานะดูแล้วมันเยอะไปนะเดี๋ยวทำให้ละกันส่วนบานหน้าขวาเรียบร้อยนะดูแล้วคงไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะที่เหลือก็ เคาะไปยังบางๆใช้ได้นะครับเดี๋ยวทำประตูหลังขวาให้อย่างเดียวกระจกมองข้างขัดได้นะฮะดูแล้วก็เรียบร้อยดี มีสะเก็ดหินก็มีบ้างแหละนะฮะมีไฟเลี้ยวให้เสร็จสับล้อแม็กกันต่อนะ ล้อแม็กก็ได้ดิสเบรกล้อหน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะแม็กเนื้อเดิมลายเดิมนะฮะรุ่นนี้เขาจะใช้แม็กสีเทาเข้มเลยนะครับเป็นแม็กไฮเปอร์ ขอบ15หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ขอบ15นะยางให้มาที่เบอร์ 195 60 R15 เจ้าของเดิมให้ยางมาเป็น Pirelli ยางอิตาลีนะฮะ ปี 20 โอ้ถือว่าได้ยางยังค่อนข้างใหม่นะครับ ปี 2020 โอ้โหดอกสวยมากนะครับดอกเต็มๆเลยนะฮะดอกค่อนข้างลึกค่อนข้างสวยเลยนะฮะได้อีก3ปีสบายๆนะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะแม็กหลังก็สวยนะฮะก็ใช้ได้นะฮะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับมาด้วยสีเทาเข้มๆแบบนี้ยาง Pirelli ปี 2020 นะครับก็ดอกเต็มฮะโอ้โหดอกสวยมากดอกลึกดอกคมดอกนิ่มเลยนะฮะ อีก3ปีได้แน่ๆนะครับมือจับมี Smart Entry ให้ฟิล์มกันสาดมีให้หลังคาดูแล้วไม่ต้องไปทำอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวก็เรียบร้อยขอไปยังบางๆใสๆโครงสร้างหลักกันต่อมาสะโพกหลังเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ ครบนะฮะข้างในประตูก็ใช้ได้ฮะเดิมๆยังสวยๆเลยนะฮะเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตด้านในประตูเดิมหมดนะฮะไม่มีรอยถอดอะไรนะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ฝั่งคนขับนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยนะครับเลขตัวถัง MM8DL ลงท้ายด้วย 401400 เรียบเนียนสวยงามครับ เสาหน้าคนขับเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยเลยนะฮะดึงให้หมดเลยแล้วกันนะด้านล่างเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับด้านหลังรุ่นนี้เขาก็จะมีสปอยเลอร์แถมมาให้อยู่แล้วจากโรงงานทุกรุ่นนะครับเป็นทรงแนบแบบนี้น่ารักน่ารักนะครับฝากระโปรงท้ายมีรอยขนแมวนิดหน่อยนะแต่ขัดได้นะดูไม่น่าเกลียดไม่น่าไปทำอะไรผิวค่อนข้างเดิมเดี๋ยวขัดเอาละกันส่วนไฟท้ายฮะซ้ายสวยครับขวาเป็นไงเรียบร้อยนะไฟท้ายเรียบร้อยกันชนดูแล้วก็มีขนแมวนิดหน่อยแต่ขัดได้นะฮะ ดูแล้วบางๆไม่น่าเกลียดนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้4จุดด้วย นะครับท่อนท้ายเดี๋ยวขัดเอาแล้วกันสีสันโอเคยังดูดีนะมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้น่าสะดวกสบายเปิดมาแล้วนะฮะด้านหลังตะเข็บเดิมนะฮะซ้ายแบบนี้ ขวาแบบนี้ ฝากระโปรงก็น็อตเดิมไม่มีรอยขยับอะไรนะตะเข็บเดินตรงแนวสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทนะฮะ น็อตฝาท้ายเป็นไง เดิมหมดนะไม่มีงัดแงะแกะเกาไม่มีพ่นอ่ะด้านในมุดกันหน่อย เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทมีถาดรองกันกระแทกให้ด้วยขอบคุณมากอมพื้นสวยงามโอ้โหเนียนใสเลยนะครับใช้ค่อนข้างรักษามีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อกระทะนะฮะ มีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้นี่นะฮะตะเข็บแนวซิลิโคนเดิมจากโรงงานเลยนะครับแห้งสนิทไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมอะไรมาต่อที่ภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะครับล้างขึ้นมาแล้วฝั่งนี้ดูดีใช้ได้นะครับก็น่าจะขัดได้เหมือนกันนะดูแล้วมันไม่ต้องทำอะไรเพราะไปเสียงยังไพเราะเพราะพริ้งนะครับ เดี๋ยวขัดให้ละกันแถบนี้มีขนแมวนิดหน่อยนะสะเก็ดหินมีบ้างแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปทำทั้งชิ้นหรอกขัดเอาละกันนะฮะปล่อยผิวมันเดิมๆไปมือจับมี Smart Entry ให้ฟิล์มกันศาสตร์ให้มายังดูดีกระจกข้างมีไฟเลี้ยวดูดีล้อแม็กเนื้อเดิมลายเดิมไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรยางปี 2020 นะครับดอกสวยเลยนะครับโอ้โหดอกลึกมากนะ ได้อีก3ปีแน่ๆล้อหลังก็สวยครับโอ้ขับฝีมือไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยนะครับยางปี 2020 โอ้โหดอกมาเต็มฮะดอกสวยคมกริบเลยนะ อ่ะโครงสร้างหลักกันต่อครับประตูหลังเม็ดอาร์ค สวยงามอยู่ครบซอกในประตูเชิญดูได้เลยฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตด้านในประตูเดิมๆนะไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไรนะฮะเสาหน้าซ้ายนะฮะเม็ดอาร์ค สวยงาม ด้านล่างบ้างเม็ดอาร์คอยู่ เอฟเอฟเอฟเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดภาษีต่อให้แล้วหมดอีกที่ปีหน้าพฤศจิกาใช้ได้ยาวดูห้องเครื่องกันไปมาถึงเครื่องยนต์ยอดนิยมนะฮะเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซี 93 แรงม้านะฮะรองรับได้ถึง E20 ที่บอกเลยว่าประหยัดจริงๆนะฮะ 23 กิโลเมตรต่อลิตรพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดฮะไมล์แท้ 70,000 โลนะฮะเช็คศูนย์ตลอดรถบ้านมือแรกมือเดียวอ่ะด้านในก่อนแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงาามนะฮะผิวพรรณแห้งสนิทแชสซีแห้งสนิทนะฮะคานหน้ามาด้าเขาชอบใช้พลาสติกดำนะฮะก็เดิมๆโรงงานนะฮะ เดิมๆคานหน้าเดิมนะฮะฝั่งซ้ายแก้มก็เดิมนะน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะฮะเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คอยู่ครบ แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คให้นะถ้าเกิน6เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับเบรก ABS มีเหมือนเดิมแต่อยู่ด้านในลึกนิดนึงนะซอกซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะฝากระโปรงเป็นไงโอ้น็อตก็เดิมฮะโลโก้มาสด้าคมๆน็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงแห้งสนิทนะฮะผิวพรรณด้านใต้นี่แห้งนะครับไม่เคยถอดเลยโลโก้มาสด้าคมกริบ นะฮะตะเข็บเดินตรงแนวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นเลยโอ้สุดยอดได้ความเดิมมากๆนะเดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารกันไปสเปคจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้านะฮะแต่ว่าที่เห็นเป็นเบาะหนังนี่ไม่ใช่ของผมทำนะเจ้าของเดิมเขาทำมาให้นะเขาทำหนังเทียมมาให้อยู่แล้วก็ดูดีนะฟอกขึ้นมาก็ยังสวยงามนะครับ แต่ชิ้นคนขับมีปรินิดหน่อยเดี๋ยวซ่อมให้นะฮะ มีปริตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวให้ช่างบอกเขาทำให้ละกันนะฮะแต่ที่เหลือดูดีนะครับเดี๋ยวซ่อมแค่ตรงนี้ละกันแผงข้างยังสวยนะดูดีแผงข้างไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะตามสเปคเขาก็จะคือจะเป็นหนังแบบนี้แหละเป็นหนังสีดำผสมกับพลาสติกสีดำฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น Extra Co ยังสวยขอบคุณมากด้านหลังนะครับฟิล์มสวยนะแผงหลังก็สวยนะครับสวยเลยด้านหลังเจ้าของเดิมเปลี่ยนจากผ้าหุ้มมาให้เราเรียบร้อยเป็นหนังเทียมสีดำด้ายสีเทาด้านหลังโอเคนะฮะด้านหลังคงไม่ต้องไปยุ่งอะไรแต่ค่อนข้างเรียบร้อยหัวหมอน3ตำแหน่ง นะครับด้านหลังซ้ายนะครับเปิดมาแล้วนะครับก็สวยเนียนกริบฟิล์ม Extra Co นะฮะสวยๆเบาะหลังเรียบร้อยเลยนะฮะเจ้าของเดิมทำหนังมาให้เราแล้วสมบูรณ์เรียบร้อยคงไม่ต้องไปยุ่งอะไร ประตูหน้าซ้ายนะครับสวยเนียนกริบฟิล์ม Extra Co เบาะหน้าซ้ายเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรสรุปมีซ่อมแค่คนขับที่ปรินิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันข้อดีของรถ4ประตู Sedan ก็คือมันสามารถเก็บสัมภาระได้มิดชิดนะครับเก็บเวลามีอาหารอะไรก็กลิ่นมันก็ไม่เข้าห้องโดยสารนะครับแล้วก็สัมภาระเก็บได้อย่างเป็นส่วนตัวมิดชิดปลอดภัยนะก็ดีไปคนละแบบนะครับอ่ะปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิมนะกุญแจ immobilizer กุญแจสำรองก็มีให้นะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วเลขไมล์ปัจจุบันนะครับ 75,000 นะฮะโอ้มีหน้าจอ HUD Display พับขึ้นมาเท่ๆแบบนี้เลยไว้บอกมาตรวัดความเร็วนะ แอร์ก็ตามสไตล์เขาเลยทุกรุ่นนะครับก็จะแบบนี้หมดมีแอร์ auto ด้วยนะครับเยี่ยมเลยทั้งทิศทางและความแรงนะครับปรับอุณหภูมิได้ปรับ เป็นฮีตเตอร์ก็ได้นะฮะเพราะเขาทำขายหลายประเทศอยู่เมืองไทยใช้แต่แอร์พอปรับทิศทางได้ ก็ตามมาตรฐานมีไล่ฟ้าหน้าหลังอะไรเสร็จสรรพอ่ะคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นพลาสติกสีดำ แข็งๆซึ่งยังสวยนะครับยังเนียนยังดูดีนะครับแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS นะครับตัวนี้ High Connect เพราะฉะนั้นจะได้หน้าจอระบบสัมผัสนะครับ เป็นระบบสัมผัสจาก Mazda นะครับ ระบบความบันเทิงก็ตามมาตรฐานนะครับFM AM Bluetooth USB CD AUX นะครับ ใครไม่ถนัดกดตรงนี้นะครับ จะมากดแป้นตรงนี้ก็ได้นะครับ เขากดได้ 2 ที่นะฮะ กดแป้นแบบนี้ตืดตืดตาตาดหน่านะ ปรับได้ 2 ที่ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่อง CD USB AUX SD card Power Outlet 12 โวลต์ตามมาตรฐานนะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีด หัวเกียร์ คันเกียร์ คอนโซลเกียร์ยังดูดีนะครับ ยังสวยเลย มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตด้วย แล้วก็มี manual mode มาให้นะครับ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เบรกมือก็ยังเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วตามสไตล์ Mazda 2 ร่องวางแก้วน้ำนะครับ ก็ตามมาตรฐานคอนโซลกลางยังสวยดูดีนะครับ พวงมาลัยมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับสำหรับตัว 2018 นะฮะ แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับ โลโก้ยังสวยยังดูดีเลยนะครับ วัสดุต่างๆยังโอเค นะฮะ แต่เห็นบุ๋มๆอย่างนี้เจ้าของเดิมน่าจะใส่ตัวปลอกหุ้มมาเนาะ ใส่มานานเดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักนะฮะ สักเดือน 2 เดือนก็จะเด้งกลับขึ้นมานะไม่ต้องห่วงนะครับเขาคงใส่ปลอกหุ้ม ก็แกะออกมาก็สวยนะ ก็ดูดีเนียนกริบ นะฮะเนียนกริบเลยนะ โอเค ปรับได้กี่ทิศทางครับเนี่ย มา ลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง เฮ้ย ได้สี่ทิศทางเจ๋งอ่ะ เป็นรถเล็กที่ ออปชั่นไม่ขี้เหร่ฮะ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะฮะ ที่คนขับนี่ได้ออโต้ด้วย แล้วก็central lock มีนะ กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยอ้อเยี่ยมเลย แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็โหมด iStart iStop ด้วยนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกนะฮะ มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้ามาให้ด้วย แล้วก็ไฟส่องสว่างมีให้ด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งนะ แต่ว่าใช้สวิตช์ร่วมกัน ช่องเก็บแว่นไม่มีนะ ที่บังแดดสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ 2 ฝั่ง เพดานยังสวยครับดูดีเลยนะฮะ เย็นใสนะครับ ใช้ค่อนข้างรักษา อ่ะ ด้านล่างสิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคือการตกแต่งภายในเนี่ย ของ Mazda ค่อนข้างใส่ใจนะครับ ให้ความรู้สึกแบบ ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แบบพื้นๆ ไม่ดูจืดนะ ดูหรูหราไฮโซ คือมีทั้งส่วนที่เป็นสีแบบเทาไทเทเนียมมาตัดกับส่วนที่เป็นหนัง soft touch นุ่มๆ แล้วก็ช่องแอร์แบบ ทรงแบบเหมือนเครื่องบินอะกลมๆ แล้วก็เล่นลายคาร์บอน Kevlar นะยังมีความวัยรุ่นอยู่ด้วย เก๊ะซ้ายมีอะไรให้เราโอ้มีแฟ้มให้ขอบคุณมากนะครับ เหมือนจะผู้หญิงขับนะคันนี้ รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ อ่ะ คู่มือนะครับ แหมน่ารักเชียบางจ้องกลัวจะไม่อ่านนะฮะทำมาบางเชีย สมุดเช็คระยะมีให้นะฮะ คันนี้ออกรถกันยายนนะอ่ะกันยายน 2018 ชื่อผู้หญิงจริง ๆ ด้วย อ่ะ เลขเครื่องยนต์ก่อน P35 นะฮะ ลงท้ายด้วย 0561 เลขตัวถัง MM8DL ลงท้ายด้วย 401 400 สี Eternal Blue MC อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ออกรถสิงหาเหรอ ตกลงสิงหาหรือกันยา กันยาเนี่ยออกรถกันยานะฮะ อันนี้น่าจะมาถึงโชว์รูม อันนี้ออกจริง 2 กันยานะ 2018 ก็ 4 ปีครึ่ง เอ้ย ไม่ถึง 4 ปี 4 เดือน ได้เรื่องการ service ที่ ค่อนข้างครบนะฮะ เข้าตลอด นะครับ ล่าสุดทำอะไรไปเนี่ย 67,000 โลนะ ล่าสุด 67,000 โลเมื่อต้นปีนะ เดี๋ยวก่อนออกรถผมเข้าให้นะครับ เข้ามาด้าให้ อันนี้อะไร เข้าของ B-Quick เหรอ อ๋อ ล่าสุดเข้าของ B-Quick นะ กันยายนนี่เอง อ๋อ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วด้วยนะฮะ ไส้กรองก็ทำแล้วตอน 73,000 ตอนนี้ 75,000อ้าว ขยับไม่เยอะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวล่าสุดก่อนปล่อย เดี๋ยวเข้ามาด้าให้ละกันนะ สำเนารถ ยังมีติดมาเอามาดูกัน โมเดลปี 2018 นะครับ จดพฤศจิกายนภาษีต่อแล้วด้วย 2018 นะ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกสีน้ำเงินนะครับ เลขตัวถัง MM8DL ลงท้ายด้วย 401400 เลขเครื่องยนต์ P35 ลงท้ายด้วย 0561 นะเบนซิน 4 สูบ 1,300 ซีซี 93 แรงม้าผู้หญิงขับนะ มือแรกผ่อนกรุงศรีใครอยากดูเล่มจริงทักไฟขายมา ไปลองขับกันเลยฮะไป มาลองขับกันเลยนะฮะ รถเก๋งเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ ใช้ในเมืองก็ได้ขับทางไกลก็มันนะครับ โอ้วงเลี้ยวแคบมากนะ นี่ขนาดหักไม่สุดนะเนี่ย หักขำๆนะเนี่ยยังแบบเหลือเป็นเมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องความคล่องตัวนี่สุดยอดอยู่แล้ว เข้าออกดอกซอกซอยมุดได้สบายนะครับอัตราเร่งดีนะฮะ เห็นเครื่อง1,300เงี้ยพุ่งนะ 93 แรงม้าจริงแต่โอ้โหค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ ซูมซูมนะหลังติดเบาะเลยนะแอร์เย็นสบายนะครับ ช่วงล่างแน่น หนึบยึดเกาะถนนโอมีกล้องหลังให้ด้วยนะฮะสะดวกสบาย มีกล้องหลังให้พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะพวงมาลัยถือว่าโอเคเลยนะฮะ ค่อนข้างเบาเลยนะครับ ใช้งานง่ายสบายๆนะครับ ใช้งานง่าย โอ้เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับ นะครับ ส่วนใหญ่ทรงนี้จะเป็นที่นิยมของวัยรุ่นนะครับ เด็กจบใหม่นะครับ คนเพิ่งเป็นแบบfirst jobber เพิ่งหางานทำอะไรเงี้ยต้องการรถเล็กที่ประหยัดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ขับสนุกด้วยนะครับ ก็ถูกใจวัยรุ่นนะฮะ แม่ ถือว่าเป็นรถที่ขับมันจริงๆนะฮะ และออปชันให้มาก็ไม่ขี้เหร่เลยนะน่าสนใจมาก ๆ เลยนะฮะ ใครเน้นความประหยัดและขับสนุก คันนี้เลย Mazda 2 SkyActiv 2018 ไมล์70,000 เดี๋ยวไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันไป ใครที่อยากได้รถเก๋งขนาดเล็กน่ารักน่ารัก และเน้นความประหยัดน้ำมันพลาดเทคโนโลยี SkyActiv ไม่ได้เลยนะฮะ กับคันนี้เลย 2018 Mazda 2 SkyActiv เบนซิน 1.3 High Connect ไมล์ หมื่นเพราะว่าเราประหยัดมากๆนะฮะ 23 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห เหลือเชื่อเลยนะทำได้ยังไงเนี่ยนะเป็นเครื่องเบนซิน 1,300 ซีซี ซึ่งต้องถือว่ารุ่นนี้เนี่ยขายดีที่สุดเลยนะฮะอ่ะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดง 620,000 บาท โมเดลผลิตปี 2018 เลยนะ รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ Walk in หน้าร้านเราขายอยู่ 399,000 บาท แต่พิเศษสำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 379,000 บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการ ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะรถเข้าศูนย์ Mazda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย อ่ะ โอ้โห ราคาก็ดีนะ สภาพก็สวย ไม่อยากให้พลาดกันเลย add ไลน์มาด้านล่างเลยนะครับ ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.